สูงสุด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชเปิ้ลจะมา แนะนำวิธีการนะคะถอนเงินสดที่เคาน์เตอร์บริษัทนะคะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะถอนโบนัสนะวันนี้เราไปดูกันค่ะว่าเราจะถอนโบนัสแบบไหน ง่ายๆนะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะอันนี้โค้ชเปิ้ลอาจจะข้ามขั้นตอนการล็อกอินเข้ามาเพราะว่า คิดว่าทุกคนนะคะน่าจะทำล็อกอินได้ด้วยตัวเองนะคะวันนี้นะคะเราจะถอนเงินที่บริษัทก่อนที่เราจะถอนหน้าเคาน์เตอร์นะคะเราต้องมาทำการถอนในระบบนะก่อนนะคะโอเค เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะเจอหน้าต่างนี้เลยนะคะ เราก็ไปที่ขีด3ขีดบนด้านซ้ายมือนะคะของเราคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็เข้าเมนูเบิกโอนโบนัสนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเบิกนะคะง่ายๆเลยนะคะเมนูของเราไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็แค่ใส่จำนวนที่จะเบิกนะคะ ถ้าเราเคยใส่ตัวเลขไปแล้วมันก็จะขึ้นเตือนแบบนี้นะคะวันนี้โค้ชเปิ้ลจะถอน 6,000 นะคะ 60,000 6,000 บาทนะคะเสร็จแล้วด้านล่างนะคะเขาจะมีให้เลือกนะคะว่าจะโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะที่เราลงทะเบียนไว้หรือเปล่านะคะหรือจะเบิกเงินที่บริษัทนะคะวันนี้เราจะเบิกเป็นเงินสดที่บริษัทแล้วก็ติ๊กเลยจ้ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่รหัสผ่านเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวโค้ชเปิ้ลจะขออนุญาตใส่รหัสผ่านก่อน โอเคนะคะแล้วพอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะเราก็ยืนยันการเบิกค่ะ นะคะ ยืนยันการเบิกนะคะระบบนะคะก็จะแจ้งเราว่าดำเนินการสำเร็จนะคะแล้วเราก็ไปเบิก เขียนใบเบิกนะคะที่หน้าเคาน์เตอร์กันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะคะ
ชั่วโมงเสร็จแล้ว
นะคะเดี๋ยวเราจะกลับกล้องไปที่ด้านหลังก่อนนะคะ มันเปลี่ยนใช้กล้องได้ไหม
จะเป็น
เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็เขียนใบเบิกนะคะที่หน้าเคาน์เตอร์กันก่อนนะคะ
ที่เรา
โอเคนะคะตอนนี้นะคะเปิ้ลก็
เหตุผลว่า
เขียนใบเบิกนะคะใบถอนที่หน้าเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วเราก็ยื่นให้กับแอดมินเพื่อเรารับเงินสดกันเลยจ้า
ทำไม นะครับสำหรับคนที่เป็นโครงสร้าง XL 15 กระเป๋า เนื่องจากว่า213 บาทของเราเขามี100 คะแนน RV ติดมาด้วย สมมติว่าวันนี้นะครับเรามาจ่ายรักษาสิทธิ์กันที่กระเป๋าที่14นะครับกระเป๋าที่14จะไม่มีคะแนนนะ
แอดมินของเรานะคะรอที่จะให้บริการของได้ตังค์สดมาแล้วนะคะเราสามารถมาถอนตังค์สดๆแบบนี้นะคะที่หน้าเคาน์เตอร์ได้นะคะทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มตรงนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ได้แล้วนะคะเงินสดของเราที่เคาน์เตอร์นะคะ
เพราะว่ามันจะมีคะแนน 100 คะแนน RV
เพียงเท่านี้นะคะง่ายๆเราก็ได้เงินสดมาเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ของเรา100 RV
Top Up Tourist นะคะ ทันกินทันใช้นะคะ มีทั้งโบนัส real time แล้วก็รายวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะ ที่กำลังเจอวิกฤตอยู่รีบทักกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ฉะนั้นมีใครได้บ้างเยอะแม่มาใช่ไหมฮะ100 RV